สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องน้อยเพิ่นสิพาสาวสุขไปรับของอยู่ที่ขนส่งมีไซเนาะบริษัทมีไซเนาะ มื้อนี้ได้มี FC ใจดีทางประเทศไทยเนาะเพิ่นฝากของมาให้สาวสุขเนาะพระมหากรณพัฒน์เนาะพี่น้อง พระที่เพิ่นเคย ฝากเงินมาทำบุญที่วัดบ้านสาวสุขมื้อลงจังหันมื้อนั้นเนาะพระกรณพัฒน์เนาะเพิ่นได้ฝากของมาให้สาวสุขมื้อนี้เนาะสองกล่องเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้ฝากมาให้สาวสุขกล่องหนึ่งและฝากมาให้พระ ที่บ้านสาวสุขกล่องหนึ่งเนาะเดี๋ยวน้องน้อยเพิ่นก็สิพาสาวสุขไปรับของเนาะเฮาก็สิขี่ซาเล้งสามใบเถาเฮาเนาะไป ไปกันเลยพี่น้องเฮากำลังขี่รถออกมาทางหลวงเนาะตอนนี้เนาะออกมาทางใหญ่
ระยะทางแต่บ้านสาวสุขมาฮอดบ่อนรับของกะประมาณ 6-7 กิโลเมตรนี่ล่ะเนาะพี่น้อง ตอนนี้เรากะมาฮอดบ่อนรับของกันแล้วเนาะเรากะขี่รถเข้าไปเลย ขี่รถเข้าไปทางในเลย แล้วเพิ่นก็หามกล่องของออกมาให้แล้วเนาะ ได้ของครบแล้วเราก็จะกลับบ้านกันเลย ไปพบพ้อกันอยู่ที่บ้านเลยเนาะพี่น้อง
ตอนนี้สาวสุกกาได้ไปรับของมาฮอดเฮือนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องสองกล่องใหญ่เลยเนาะ พระกรณพัฒน์เพิ่นฝากมาเนาะแล้วเพิ่นกาได้เขียนระบุชื่อหน้ากล่องมาคักแน่เนาะพี่น้อง ส่วนกล่องนี้เพิ่นเขียนว่ากล่องนี้ของสาวสุกเนาะเพิ่นฝากมาเนาะ ส่วนกล่องนี้แม่นให้สาวสุกนำไปถวายวัดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้เขียนระบุมาหน้ากล่องแบบละเอียดเลยเนาะ กล่องใหญ่สองกล่องเลย และนี่ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นกล่องของฝากจาก FC ทางฝั่งไทยคือกันเนาะเพิ่นได้ฝากมาให้แม่หวาเนาะเพิ่นเขียนใส่หน้ากล่องว่าฝากมาในรายชื่อแม่หวาเนาะ ฝากมาแต่ไกลเลยเนาะพี่น้องกล่องหนึ่งเนาะนี่ก็ เพิ่นแบบก็แบบเห็นแม่หวาเนาะเพิ่นก็ฮักแพงเนาะ เพิ่นก็ฝากของมาให้ มาเบิ่งนำกันเลย โอ้ถุงอันนี้ถุงปกเนาะ ถุงปกหน้ากล่อง ป้า <laughs> แม่
เออ
มีป่าทาโร่
เออ ขนมนี่มันบ่หวานแม่ก็กินได้แล้วนี่เพิ่นรู้จักแม่กินหวานบ่ได้เออเออ
มีสองรสเลย แม่รสนี้เขายังบ่เคยกินเลยนี่รสนี้
เออรสแดงงามเนาะนี่เนาะเออ
แดงงามเนาะ เป็นพิซซ่ารสพิซซ่ารสบาร์บีคิวตัวนี้เนาะนี่รสพิซซ่าป้าสองกล่อง สองถุงเนาะ แม่เพิ่นกินได้เด้ขนมอันนี้เนาะแม่
มันกินได้แหละ
งามเนาะแดงงามเนาะ
แม่บอก มันบ่หวานแล้วกินได้
เป็นซองวิตามินเนาะพี่น้อง
โอ้เออๆ
ซึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะแบบเพิ่นเห็นแม่หวาแบบเป็นคนผอมๆเนาะผอมๆแล้วแบบแก่เฒ่าแล้วแบบกะแบบเหือแรงกะแบบบ่ค่อยแข็งแรงปานใดหั้นนะเพิ่นเลยฝากวิตามินเนาะมาให้แม่หวาเนาะให้แม่หวาบำรุงร่างกายเนาะแม่
โอ้ยสิได้กินแล้วบัดนี้ดีใจแล้วบัดสิกินให้มันมีเหือมีแรง
โอ้แม่ก็บ่เคยกินได้แบบนี้ รู้วิธีกินอยู่บ่เนาะแม่
ยังบ่รู้แหล้วให้ลูกอ่านเบิ่งก่อน
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องอ้อห่อในกระดาษนี่แม่นหยังเนาะ
นี่ก็ตา
คือสิแพงเดะนี่วิตามินนี่เนาะแม่
อืมเคยกินจักเทื่อกินจักว่าสิมีซี้นมีหนังก็บ่จัก
อันสาวสุกก็ บำรุงร่างกายเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะแม่นหยังเนาะนี่ห่ออันเขียนหนังสือพิมพ์คักแน่เนาะโอ้ <laughs> ปลา
เออเออๆ
ปลาอินทรีบ่นี่ปลาอินทรีแม่นแล้วปลาอินทรีเนาะ
เออ
โอ้เพิ่นห่อใส่กล่องอันใส่เกียร์คักแน่เนาะเพิ่นย้านแตกเนาะโอ้มีสองถุงเนาะ
เออ อืม อืม
เพิ่นก็แบบห่อใส่อันถุงยางมาคักแน่เนาะเพิ่นย้านอัน
เอออย่า
เละเนาะป๊าสองถุงเลยเนาะปลาทูเนาะปลาทูเค็มปลาทูหอมเนาะเอาไว้ปิ้งปิ้งแล้วก็จ้ำกับแจ่ว
อืม ต้ม
ปิ้งกินกับแจ่ว
กินกับข้าวหุง ต้มกินกับข้าวหุง
ต้มกินกับข้าวหูเนาะ
เออๆต้ม
เดี๋ยวก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องกล่องนี้เนาะบัดนี้สาวสุกก็จะมาแกะกล่องที่พระกรณพัฒน์ฝากมาให้เนาะพี่น้องกล่องใหญ่เลยเนาะแล้วก็เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้สาวสุกนำเนาะพี่น้องพระกรณพัฒน์เนาะฝากมาให้สาวสุก
อืมแม่ก็ดีใจเด้
จำนวนเงิน 3,000 บาทเนาะเพิ่นฝากมาให้สาวสุกเนาะแล้วเพิ่นให้สาวสุกอันไว้ไปรับของ 2,000 เนาะแล้วก็ไว้ใช้ส่วนตัวเนาะแล้วอีก 1,000 เนาะพี่น้อง อีก 1,000 แม่นเพิ่นให้สาวสุกนำไปทำบุญที่วัดเนาะนำไปถวายทำบุญที่วัดพร้อมกับกล่องเครื่องนี้เลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวสุกจะนำไปอันให้วัดเนาะต้องรอเบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้อง สาวสุกก็ดีใจหลายขนาดเนาะเพิ่นฝากมาให้สาวสุก 2,000 เนาะกับแม่หวาเอาไว้ใช้ส่วนตัวเนาะ
แม่ก็ดีใจ ดีใจนำลูกชุกแม่ก็
สาวสุกก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่เพิ่นนั้น
ขอบคุณมากๆขอบคุณพระมากๆ
ที่เพิ่น เมตตาเนาะเมตตาและสงสารเนาะฝากเครื่องฝากของมาให้สาวสุกเนาะกับฝากเงินมาให้นำเนาะแม่เอาแม่เก็บไว้ก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวบัดนี้สาวสุกก็สิมาแกะกล่องเครื่องเลยเนาะพี่น้อง ຂະໜົມຫຼາຍຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຕາແຊບ.
ປ້າ ຂະໜົມເລ່ແມ່.
ຂະໜົມແຊບ.
ປ້າ <laughs> ຫຼາຍແທ້. ປ້າ ມີຫຼາຍສີເລີຍ ສີເຫຼືອງເນາະ ສີຂຽວ. ປ້າ ແມ່ ຫຼາຍແທ້ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຂະໜົມຂອງມັກສາວສຸກເດ້ເນາະ ນີ້ເນາະ. ເລ່ ແລ້ວແມ່ກໍກິນໄດ້ເດ້ນີ້ ບໍ່ຫວານເນາະ.
ເອີ ໂຕບໍ່ຫວານແມ່ກໍກິນໄດ້ຢູ່.
ເປັນຂະໜົມເລ່ແບບມີລົດແບບມັນໆເນາະ. ມັນໆ.
ໂອ້ຍ ຕົວໂໜ່ງ ຕົວໂໜ່ງ ໂຕກຽວ ໂຕສຸກ ມັກແທ້ລະນີ້.
ຖືກໃຈໂໜ່ງນ້ອຍໂຕກຽວພ້ອມເນາະ.
ເອີ.
ປ້າ ຫຼາຍແທ້ແມ່.
ເອີ.
ມີຫຍັງອີກອັນນີ້ຫະ? ພີ່ນ້ອງ ຄືຫຍັງນີ້? ແຜ່ນຢາສະໝຸນໄພ ໃຊ້ສຳລັບແປະບໍລິເວນຫົວໄຫຼ່ ຫຼື ບໍລິເວນທີ່ເຮົາປວດເມື່ອຍ. ໂອ້ ສົງໄສຊື້ມາໃຫ້ແມ່ຫວາບໍ່ຈັກເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ດຽວສາວສຸກແກະເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ມິນຕັນເຮົາໄປໃສລະແມ່? ແກະເບິ່ງກ່ອນ. ເພິ່ນຕິດຄັກແນ່ເນາະ. ເປັນຖົງເຈ້ຍຄັກໆເນາະ. ອໍ ເປັນກ່ອງແບບນີ້ແມ່.
ເອີ ເປັນ
ອໍ ເປັນສະໝຸນໄພຈີນເນາະ ສະໝຸນໄພຈີນ. ດຽວສາວສຸກແກະເບິ່ງເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອນະແມ່. ໂອ້ ແບບເວລາເຮົາປວດເມື່ອຍໝ່ອງໃດແລ້ວໃຫ້ເຮົາເອົາໄປຕິດໃສ່ເນາະ ສົງໄສເນາະ.
ເອີ
ອໍ ດຽວແມ່ ຊອງໜຶ່ງມີແຜ່ນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ປວດເມື່ອຍລະຕິດ ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ປວດໄປໃສ່ ໂອ້ ຄັກແລ້ວບັດນີ້ ປວດບັດນີ້ແມ່ກໍຕິດແລ້ວແຫຼະບັດນີ້.
ແມ່ເພິ່ນກໍແຮ່ງມັກປວດເນາະ.
ປວດຫົວເຂົ່າ
ປວດແລ້ວກໍຕິດແລ້ວບັດນີ້. ປ້າ ເປັນຖົງໃຫຍ່ເລີຍເນາະແມ່.
ເອີ ໂອ້ຍ
ເກັບໄວ້ກ່ອນ. ມາເບິ່ງຊິ້ນຕໍ່ໄປກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອັນນີ້ຄືຫຍັງນີ້? ອີຫຍັງກໍນີ້?
ອ່ານເບິ່ງ.
ລັອກອີຫຍັງ? ນ້ອງນ້ອຍແມ່ນຫຍັງອັນນີ້?
ແມ່ນກະຕິກນ້ຳຮ້ອນບໍ?
ກະຕິກນ້ຳຮ້ອນແບບອັນນັ້ນບໍ? ໂອ້ ຫຼືວ່າອັນຈອກເກັບຄວາມຮ້ອນບໍ?
ຕິກນ້ຳ
ໂອ້ ແມ່ນແລ້ວ ກະຕິກນ້ຳຮ້ອນບໍ? ຈອກເກັບຄວາມຮ້ອນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂອ້ ສາວສຸກບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ຍັງບໍ່ເຄີຍໃຊ້ຈັກເທື່ອເລີຍ.
ເອີ ແລ້ວຈັ່ງອ່ານເບິ່ງ ໃຊ້ແບບໃດ ໃຊ້ແບບໃດແລ້ວຈັ່ງອ່ານເບິ່ງ.
ເກັບໄວ້ກ່ອນ ເບິ່ງຊິ້ນຕໍ່ໄປກັນເລີຍ.
ອີຫຍັງ?
ແພ ຜ້າແພ. ປ້າ ຜ້າແພຫຼາຍສີແທ້ນີ້.
ຜ້າແພເຂົ້າມາຫຼາຍສີ.
ປ້າ ແມ່
ເປັນແພຕຸ້ມ ເປັນແພ
ເປັນແພ
ບໍ່ແມ່ນ.
ໂອ້ ຜືນໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ.
ເອີ
ເປັນແພແບບຕຸ້ມໄດ້ ຫຼືວ່າເອົາໄວ້ແບບເຊັດໜ້າເຊັດຕາເນາະ.
ເອີ
ໂອ້ ຫຼາຍສີແທ້ແມ່. ມີສີທະເລເນາະ ສີມ່ວງ ສີຂຽວ. ວ້າ ຫຼາຍຜືນເລີຍ. ຄົບຄົນ ພໍດີຄົບຄົນເລີຍ ສີ່ຄົນເນາະແມ່.
ເອີ
ປ້າ ຄົບຄົນເລີຍ ສີ່ຜືນ ສີ່ຄົນ. ໂອ້ ມີແອລກໍຮໍອີກພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ແມ່
ໂອ້ຍ ໄດ້ສີດແລ້
ປ້າ ສາມກວດພຸ້ນເນາະ.
เออ
โอ้ ได้หลายกวดเลยแอลกอฮอล์
อืม
เฮาต้องการอยู่เนาะแอลกอฮอล์
<chuckles>
ປ້າ ได้หลายกวด ช่ำสิฉีดเลย
สมัยนี้ใช้แอลกอฮอล์อยู่แล้ว สมัยนี้นะ โอ้ย ดีใจเด้
แม่ มีจอก
เออ
จอก เน็ตอัน
เนสกาแฟ
เนสกาแฟเนาะ โอ้คักเนาะ
กินน้ำ กินน้ำร้อนสบาย
กินน้ำร้อน แม่เพิ่นมักอันเย็นกินน้ำขิงเนาะ ให้แม่เพิ่นเนาะ มีนมข้นนำ นมข้นหวาน เอาไว้ใส่กินกับข้าวจี่เนาะ อ่ะ มีอันโอวัลตินอีก โอวัลตินแก้ว แม่ นมไมโล
อืม
สองแพ็คคุณแม่
โอ้
นมแซ่บขนาดเลยนี่ โอ้ มีมาม่าโสบใหญ่เลย ต้มยำกุ้งเนาะ
จักมันหยังแล้ว ตัวสุกตัวเกียวนี่ มัก
ป้า มาม่า อันนี้รสโปรดเลยได้นี่ สาวสุกมักกินรสต้มยำกุ้งเนาะ น้ำข้น อ๋อ มีทิชชู่ ทิชชู่นำ แม่ มีขนมไข่ ขนมยูโรเค้ก แม่นบ่ ยูโร แม่นแล้วเนาะ ยูโรเค้ก สองกล่องแม่ ขนมไข่ ตาแซ่บแท้
แซ่บแล้ว
แม่ ขนมได้นี่
เออ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ อยู่นี่ก็มีอันขนมทาโร่อีกเนาะ ขนมทาโร่ปลาเส้นเนาะ สองถุงเลย สีส้มกับสีเหลือง ป้า หมานทาโร่ขนาดเลย อันนั้นก็บักใหญ่เลย โอ้ อันนี้ก็เป็นขนมเซี่ยงไฮ้ หลายๆ เลย ได้ห้าโสบเลย อ่ะ เก็บไว้ก่อน โอ้ อันนี้คือหยังเนาะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เพิ่นใส่ถุงมาคักแน่เนาะ ใส่ถุงเจียมาคักแน่ คือหยังอันนี้ น้องน้อย หูฟัง
หูฟัง
พี่น้อง เป็นหูฟัง
เออ โอ้ น้องน้อยจะแม่นละ
เป็นหูฟังแบบนี้เนาะ สาวสุกยังบ่เคยเห็นเนาะ แม่ก็ยังบ่เคยเห็น
ใส่เบิ่งเนาะลูกจ้ะ
แม่เพิ่นว่าเป็นอันกวบผมบ่จัก เดี๋ยวสาวสุกลองใส่เบิ่งเนาะ ใส่ได้บ่เนาะ เพิ่นใส่ไปได้ก็แบบนี้บ่ หรือว่าคาผมสาวสุกบ่จักเนาะ
เอาขึ้นมาทางหัว เออ แบบนี้แหละ
อ๋อ แบบนี้เนาะ อ๋อ ใส่แล้วก็แบบให้อันนี้แบบพอดีอยู่หูเฮาเนาะ พี่น้อง
ฟังสบายเด้
สาวสุกบ่เคยใส่จักเทื่อเนาะ ใส่ก็บ่ค่อยถืก แม่
เออ <chuckles>
โอ้ เวลาใส่แล้วแบบบ่ค่อยได้ยินเสียงหยังปานใดเนาะ คักๆ เนาะ น้องน้อยแหละนี่เพิ่นมักได้แบบนี้ได้ เพิ่นมักฮ้องเพลงเนาะ อัดเพลง สายสาก มีสายสากนำเนาะ อ๋อ หลายขนาดเลยเนาะ ของเพิ่นฝากมาให้ โอ้ อันนี้คือถุงหยังเนาะนี่ ປ້າ ແມ່ ຂອງໃຊ້
อืมอืมอืม
อ๋อ แผงสีฟัน
อืมมีแต่ของใช้
ป้า
สบู่คัก
ราคาแพงแท้
แพงได้นี่นะ
ป้า ราคาแพงเนาะ
โอ้ย ดีใจเด้ บ่เคยใช้
ປົກກະຕິ 195 บาทเนาะ เพิ่นลดราคามา 135 บาท ของดี เฮายังบ่เคยใช้จักเทื่อเลยเนาะ ป้า พัดแล้วคือสิแบบนุ่มเนาะ แปรงฟัดเพิ่นคือสินุ่มขนาด ป้า
แม่ก็บ่เคยพัดจักเทื่อ
โอ้ ยาสีฟัน
พัดลองเบิ่งแหล้ว คักแล้วนี่
ยาสีฟันซอสเนาะ
ซอล
ซอล <laughs> ยาสีฟันซอล
ซอ
<laughs> ຢາສີຟັນຊອດບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ สาวสุขก็เว้าบ่ค่อยຖືກเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ป้า ได้หลายหลอดเลย หลอดใหญ่เลย ป้า ພໍດີຄົບຄົນເລີຍໄດ໋ນີ້ແມ່
ເອີ ກໍຄົບຄົນເລີຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ຄົບຄົນເລີຍເນາະ ສີ່ຫຼອດກໍສີ່ຄົນເລີຍ.
ຄົນເລີຍ.
ເຮົາຍັງບໍ່ເຄີຍໃຊ້ເດ້ ຢາສີຟັນນີ້ແມ່ ເພາະວ່າລາຄາແພງເນາະ ລາຄາແພງຢູ່ເດ້ນີ້.
ມີສະບູ ມີແຊມພູ.
ໂອ້ ມີສະບູ ມີສະບູແລ້ວກໍແຊມພູນະ. ເບິ່ງຊິ້ນຕໍ່ໄປກັນເລີຍ. ແມ່ໄດ້ຈອກອີກແລ້ວ.
ເອີ
ເປັນຕາແພງແທ້ນີ້.
ເອີ ພໍດີຈອກກິນນ້ຳຂີງຄັກແລ້ວ.
ແມ່ ຕະມຸຕະມິແທ້.
ເອີ ຈອກກິນກາເຟຄັກເລີຍ.
ປ້າ ກິນນ້ຳຂີງ ກິນກາເຟພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ເປັນໜ້າກາຕູນເນາະ. ແມ່ຕາແພງແທ້ ຕະມຸຕະມິແທ້.
ຕະປອກຢູ່ຄັກແທ້.
ໂອ້ ມີແອລກໍຮໍເປັນກວດໃຫຍ່ອີກເນາະ.
ເຄີຍໃຊ້ແຕ່ກວດນ້ອຍໆ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ກວດໃຫຍ່.
ເຄີຍໃຊ້ແຕ່ກວດແບບນີ້ເນາະ ປົກກະຕິ. ໂອ້ ເປັນຫົວສີດແບບຄັກເນາະ. ດຽວສາວສຸກລອງສີດເບິ່ງເນາະແມ່.
ສີດເບິ່ງ
ໄປໄກເນາະ.
ເອີ ຄັກໄດ໋.
ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ແອລກໍຮໍກວດໃຫຍ່ເລີຍ ສ່ຳຊິໃຊ້ເລີຍເນາະ. ເອົາໄວ້ກ່ອນ. ໂອ້ ມີແມສອີກ ແມສລຸ້ນຢ່າງດີເນາະ ສອງຖົງ. ໂອ້ ພໍດີເລີຍ ແມສເຮົາກະເບິດເນາະ ແບບນີ້ເນາະ. ເບິດແລ້ວ ບາດນີ້ກະໄດ້ອີກ. ແມສລຸ້ນນີ້ເປັນແມສລຸ້ນທີ່ແບບເວລາໃສ່ແລ້ວ ເພິ່ນແບບປິດສະໜິດເນາະ ປິດສະໜິດແບບອັນປ້ອງກັນແບບໂລກລະບາດໄດ້ດີເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ຄັກໆ. ໂອ້ ມີເຂົ້າໜົມອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໜົມທີ່ເພິ່ນໃສ່ກິນກັບນົມເນາະ ເຂົ້າໜົມອັນທີ່ເพิ่ນມັກໃສ່ກິນກັບນົມ ເປັນເຂົ້າໜົມແບບຊັອກໂກແລັດເນາະ ກິນແບບແທນອາຫານເຊົ້າເນາະ. ໂອ້ ຄັກໆເນາະ.
ໂອ້ຍ ຂອງໂປດສຸກໆແທ້ບາດນີ້
ຂອງໂປດ.
<laughs>
ຍັງມີອີກເດີແມ່ ເປັນສີ່ກ່ອງເລີຍ. ອັນນີ້ເປັນລົດອັນສະຕໍເບີຣີເນາະ ແມ່ນແລ້ວເນາະ ລົດສະຕໍເບີຣີໂຕນີ້ ສີບົວ ແມ່ນລະ ລົດສະຕໍເບີຣີ
ໂຕຊຸກ ໂຕກຽວ ໂຕນ້ອງມັກແລ້ວ.
ໂອ້ໂຫ ເຍອະຈັງ. <laughs> ອໍ ມີນ້ຳຢາປັບຜ້ານຸ່ມ
ຄັນບໍ່ຫວານແຮງກໍກິນຢູ່ ແມ່ກະມັກ.
ຖ້າບໍ່ຫວານແຮງແມ່ເພິ່ນກໍກິນໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ຄັນຫວານ
ກິນໄດ້ຈັກກ້ອນໜຶ່ງ ຄັນຫວານ
ເອີ ຄັນຫວານກິນກ້ອນໜຶ່ງ ກໍບໍ່ກິນຫຼາຍ.
ມີນ້ຳຢາປັບຜ້ານຸ່ມຖົງໃຫຍ່ ມີໂອວັນຕິນນຳ ໂສບໜຶ່ງ. ໂອ້ໂຫ ใบแปะก๊วย โอ้รสที่เรายังบ่เคยกินเนาะ
อืม
ที่เพิ่นผสมใบแปะก๊วยเนาะโสบหนึ่งเลย
อืม
โอ้มีสองโสบเด้แม่
แล้วแม่ก็สิกิน กินซิมๆเบิ่ง
นี่ มีอีกโสบหนึ่ง
บ่ได้กินจักเทื่อรสนี่ค่ะ
โสบนี้น้ำตาลน้อย โอ้แม่เพิ่นคือสิกินได้เนาะโสบรสตัวนี้
เออๆๆสดน้ำตาลน้อย
น้ำตาลน้อยแม่ตัวนี้บ่มีน้ำตาลหลายแม่เพิ่นน่าจะกินได้
เออๆๆกินได้ตัวนี้
ยังอีกยังอีกแม่ โอ้ อันนี้เป็นแพ็บเนาะ แพ็บ มีแพ็บถุงหนึ่งครบชุดเลย มีอันกาแฟอีกพี่น้อง มีโอวัลตินแล้วก็มีกาแฟเนาะป๊า
อืม
<laughs> แม่เครื่องเฮาหลายเนาะ
อืม
เต็มเลย
ป๊า แก๊สใหญ่จนเต็ม
อ้าวอันนี้อิหยังนี่แม่ สูตรทะเล สูตรทะเล คือหยังอันนี้
แม่นของปลาบ่ ปลา
ปลา
อืม
โอ้ หรือว่าปลาอันนั้นบ่ปลาเออเดี๋ยวเพิ่นเขียนปลาเกล็ดขาว อบกรอบปรุงรสเผ็ด โอ้เรายังบ่เคยกินได้นี่หั้นเนาะแม่
เออ
ปลาแบบคล้ายๆปลาแห้งเนาะ ปลาแห้งแล้วเพิ่นปรุงรสแล้วเพิ่นใส่แบบ
อืม
กล่องไว้เนาะ โอ้ตาแซ่บเนาะ
เออเบาได้ปรุงแห้งแล้ว
เบาๆอ้าวอันนี้คือหยังนี่ ตาแม่ประนอม โอ้กะปิตาแม่ประนอม โอ้งามแท้แม่กล่องกะปิ
อืมยังบ่ได้เคยกินจักเทื่ออันนี้ค่ะ
หาก็เคยเห็นเนาะ
ก็หาก็เคยเห็นเดี๋ยวนี้
มีเบ็งๆนำ ขนมเบ็งๆนำพี่น้อง โสบหนึ่ง โอ้ อันนี้ของมักแท้เดะนี่ช็อกโกแลต
อื มอือๆของมักก็สุกตัวเดียวแท้ๆตัวน้องตัวนี้อยากมักเบิดคุอันลูก
มีเบ็งๆแซ่บๆ อือแซ่บ โอ้มีขนมอันนี้อีกได้นี่
มักกินเบิดคุอันลูก อืม
ขนมที่เพิ่นบ่หวานเนาะ
อืมอือ
ขนมรสสาหร่าย รสสาหร่ายบ่มีรสหวานเนาะพี่น้อง มีวิตามินเนาะ โอ้ แม่เพิ่นกินได้เดะขนมแบบนี้เนาะ
อืมกินได้แล้วแบบนี้
เอาไว้กินกับโอวัลตินเนาะ โอ้ตาแซ่บ
อืม
นี่แม่
อืม
บ่หวาน
ค่ะ
โอ้ มีป่องปลานำ มีป่องปลานำ ป่องปลาโลซาแพ็กใหญ่เลย
อืมอือๆ
โอ้ แพ็ก12กล่องเนาะ
<chuckles> ลูกชุบก็ว่าผิดว่า
ยังอีกชิ้นหนึ่งเนาะ โอ้ เป็นหมี่ เป็นมาม่า
อืมอืม
มาม่าแก๊สใหญ่เลย โอ้ มี30ห่อได้แก๊สนี้เนาะแม่
โอ๊ยของสุกลูกชุกมักนี่
ป๊า
มีแต่ของลูกชุกมักลูกเกียวลูกน้องมักแบบนี้แบบนี้
มาม่า มาม่ารสหมูสับ โอ้คักๆเนาะป๊าดแก๊สใหญ่เลยส่ำสิกินเลย ตอนนี้สาวสุกกาได้แกะกล่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งกล่องน้อยและก็กล่องใหญ่เนาะพี่น้องป๊าดได้ของหลายๆเลยเนาะพี่น้อง ได้กินได้ใช้ดนเลยเนาะแม่เนาะ
เออบาดนี้ได้กินแล้วลูกชุบก็สิอ้วนขึ้นแล้วบาดนี้
สาวสุกคือสิมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะถ้าว่ากินของแบบ
<chuckles> เออ แม่ก็สิอ้วนขึ้นแล้วกินยุกกินยานำกินอิหยังนำแม่ก็
บำรุงหลายเนาะ แล้วก็แม่เพิ่นก็ได้กินอันนี้เนาะพี่น้อง
เออ
ได้กินแบบอันวิตามินเนาะ
วิตามินนี่
เพิ่นอ่านว่ามีกาเนาะ มีก้ามาร์ทบ่มีก้ามาร์ท
แล้วจังอ่านเบิ่งกินแบบใด
อันนี้คือผงวิตามินบีอันหยังก็มีก้ามาร์ทเนาะพี่น้องสาวสุกอ่านบ่ถูกปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เป็นภาษาอังกฤษเบิดเลยเนาะทางหลังก็เนาะ โอ้ อันนี้ก็เป็นของ FC อีกท่านหนึ่งเนาะเพิ่นฝากมาให้แม่หวาเนาะ ให้แม่หวาได้บำรุงร่างกาย
เออ
บำรุงร่างกายให้แข็งแรงบางทีก็อาจสิมีน้ำมีนวลขึ้นมาเนาะ มีเหื่อมีแรงหลายเนาะแม่หวาเพิ่นก็
ส่งแม่สิกินข้าวแซ่บแล้วกินแบบนี้เออ
แม่หวาเพิ่นก็คือสิแบบกินข้าวแซ่บเนาะบัดนี้มีเหื่อมีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในเรือนเนาะป๊าขนมยูโรเค้กก็ได้หลายหลายเนาะแม่
อืม
ได้สี่กล่องเลย
อืม
ป๊าหลายขนาด เพิ่นซื้อให้ก็ผ้าเช็ดหน้าก็ครบทั้งสี่คนเลยเนาะคนละผืนเลย <laughs>
อืม ก็ซื้อให้ครบเลย
ยาสีฟันก็มีสี่หลอดเนาะ
กับคู่เลยยาสีฟันก็
ยาสีฟันก็คู่คน
เออ
<laughs> สบู่ก็คู่คนอีกสบู่
<chuckles>
แพ็กนี้มีสี่ก้อนเนาะสบู่ สบู่ปกป้องกลิ่นกายเนาะป๊าหลายขนมเลก็หลายๆเลย ขนมเลนี่แม่เพิ่นกินได้เนาะ เพราะว่าบ่หวานมีรสมันเนาะ
อืมกินได้ละแม่ค่ะ
รสมัน
หน่อยหนึ่งหวานบ่กินได้หลายอันนี้จะคือ
มันฝรั่งแท้ โอ
คันบ่ห้วานกินได้หลายก็หวานก็กินได้น้อยคืออันนี้ก็คันหวานก็กินก้อนหนึ่งอดบ่ได้
ป๊าหลายขนาดเลยสาวสุกแบบ <laughs> เลือกบ่ถูกเลยเนาะพี่น้องว่าจะกินอันใดก่อนเนาะ หลายขนาดเลยขนมเนาะ ขนมนมเนยเนาะ ครบชุดเลยเนาะป๊าดโตเราสามารถเอาไว้ไปใส่บาตรใส่หยังก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืม
ใส่บาตรวันศีล
อืม อืม
กาแฟบ่โอวัลตินบ่แบ่งไปใส่บาตรเนาะพี่น้อง
ใส่บาตรนำแล้ว
ใส่บาตรทำบุญ
ให้พรพระให้อยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อให้มีความสุขหลายๆให้สุขกายสบายใจให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อพระเด้อให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แม่หวานี่เด้อให้ลูกอันให้อัน <chuckles> ช่องสาวสุขเซโนนี่เด้อ FC ผู้ที่เอายาวิตามินให้ฝากข้าวต้มขนมนี่ให้แม่วิตามิน กับขนมพะโล้เป็นอย่างนี่เครื่องภาคของเพิ่นอันนี้ภาคมาให้แม่หวาก็ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเลื่อมเด้อสาธุให้สุขกายสบายใจให้รุ่นให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อพระก็ให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อให้มั่นให้ยืนสาธุ
สาวสุกกาต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC ทั้งสองท่านหลายๆเด้อทั้งพระกรณพัฒน์เนาะแล้วก็ FC อีกท่านหนึ่งเนาะที่เพิ่นบ่ขอออกประสงค์นามเนาะพี่น้อง สาวสุกกาขอขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวเนาะขอให้
ผัก ยาวิตามินให้แม่ค่ะล่ะ
เพิ่นทั้งสองจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสุขกายสบายใจเด้อสาวสุกการู้สึกดีใจหลายๆเนาะที่เพิ่นช่วยสนับสนุนครอบครัวสาวสุขให้มีกินมีใช้เนาะ
มีกินมี
ขอบใจหลายๆเนาะสาวสุกกาดีใจหลายๆจนบอกบ่ถูก
แม่ก็ สิขอบคุณครั้งสองอีกแม่ก็ขอขอบคุณมากๆเด้อผู้ฝากยาวิตามินมาให้แม่แล้วก็พระ ฝากของมาให้สองสาวลาวเชโนนี่ก็ขอขอบคุณมากๆ
ส่วนของอีกกล่องหนึ่งที่เพิ่นฝากมาให้ไปมอบถวายวัดบ้านสาวสุขเนาะพี่น้องกล่องนี้เลยเนาะเดี๋ยวสาวสุขก็จะนำไปมอบถวายให้พระที่บ้านสาวสุขเด้อแล้วก็มีเงินจำนวน 1,000 เนาะแล้วก็พร้อมกล่อง1กล่องเนาะเดี๋ยวสาวสุขจะให้น้องน้อยพาเอาลงไปถวายวัดเนาะพี่น้องต้องรอชมคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty แน่เด้อ สบายด
สบายดีี
บาย